สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อภูมิพาเที่ยวนะครับ วันนี้ช่องพ่อภูมิพาเที่ยวนะครับ จะมารีวิวเตียงลมนะครับ ที่ซื้อมาใช้จริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยี่ห้อไหนนะครับ แล้วมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ที่นอนลมนะครับที่เราจะมารีวิวนะครับ เป็นของ Best way นะครับเอ่อชื่อ Always Air นะครับ ความยาวนะครับ นี่เลยครับ นี่เลย ขนาดกลางนะครับ สองจุดศูนย์สาม เมตร คูณ หนึ่งจุดห้าสอง เมตรนะครับ สูง ห้าสิบเอ็ด เซนนะครับ ขนาดเก็บ แปดสิบ คูณ หกสิบ คูณ ยี่สิบ เซนนะครับ นี่ นี่นะครับ มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับ เป็น built-in pump นะครับ แล้วก็สามารถต่อกับ ยู เอส บี นะครับ เพื่อชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ นี่เขาเรียกว่าปั้มฟ้านะครับ น้ำหนักที่สามารถรองรับได้นะครับ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ถือว่ารองรับน้ำหนักได้เยอะมากเลยครับ ตัวโหมดนะครับ จะมีทั้งหมด สาม โหมดนะครับ เป็นโหมดที่หนึ่งนะครับ โหมดที่สอง โหมดที่สาม แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับ เป็นการเอาลมออกนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ รูปนี้นะครับ อันนี้คือเอาดูดลมออกนะครับ ปลั๊กไฟจะอยู่ด้านในนะครับ พอเปิดกล่องมานะครับ จะมีมาให้นะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็คือเตียงลมนะครับ หนึ่งอันนะครับ ถุงนะครับสำหรับใส่เตียงลมหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ เวลาที่เกิดการรั่วนะครับ จะมีตัวนี้นะครับ ช่วยในการปะนะครับ ให้มาสองชิ้นนะครับ ให้มาสองชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาลองกางกันดูครับ ว่าหน้าตาหลังจากใส่ลมเข้าไปแล้วจะเป็นยังไง และมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ มาครับ มาเริ่มกันเลย พอกางออกมาแล้วนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า นี่เลย ลักษณะแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเปิดตรงนี้นะครับ เพื่อจะเอาสายไฟนะครับ ออกมานะครับ สายไฟจะมีความยาวนะครับ ประมาณเกือบเกือบสองเมตรนะครับอ่า เราก็เอามาเสียบปลั๊กไฟนะครับ เอาละ ออน ครับผม เอาละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ในการเติมลมขั้นที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาครับ เริ่มกันเลยดีกว่า อ่า ขั้นที่หนึ่งนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด สองนาทียี่สิบวินาทีนะครับ แล้วมาดูกันนะครับ ว่าความแข็งจะเป็นยังไงนะครับ แข็งไม่มากนะครับ นุ่มๆนะครับ อืม อืม อ่า เดี๋ยวเรามาดูขั้นที่สองกันนะครับ ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ไปอีกเท่าไหร่นะครับ นะครับ นะครับ เริ่ม มา เพิ่มไปอีก สิบ วินาทีนะครับ อ่า ความแข็งนะครับ ระดับนี้เลย นี่คือความแข็งนะครับ ขอบคุณมากครับนก เดี๋ยวเรามาดูระดับสามนะครับ ว่านานเท่าไหร่ บวกไปอีกเจ็ดนาที เอ้ย เจ็ดวินาทีนะครับ บวกไปอีกเจ็ดวินาทีนะครับ ทั้งหมดนะครับ ระดับหนึ่งจนถึงระดับสามนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด สองนาทีสามสิบเจ็ดวินาทีนะครับ ขอบคุณมากครับนก นี่นะครับ เตียงลมนะครับ ขั้นสามก็จะมีความแข็งประมาณนี้นะครับ ตัวสายไฟนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะให้เติมลมตลอดเวลานะครับ เราก็สามารถถอดปลั๊กออกได้นะครับ อ่า ลมก็จะไม่ออกนะครับ แล้วเราก็เก็บสายเข้าไปในนี้นะครับ เก็บเข้าไปนะครับ อ่าฮะ อ่า และอย่างที่บอกมันจะมี ยู เอส บี นะครับ สำหรับชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ อืม เอาละ นี่คือเตียงลม ที่เราใส่ลมเข้าไปจนเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะใช้เวลาการเอาลมออกกี่นาทีกันครับ มาครับ เริ่ม ใช้เวลาทั้งหมดนะครับ สามนาทียี่สิบเก้าวินาทีนะครับ ในการดูดลมออกมาทั้งหมดนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พ่อภูมิพาเที่ยวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเรานะครับ ขอบคุณครับ